คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่นี่นะครับ กับการเปิดตัวโครงการ At the Tree นะฮะ Guys, this is the grand opening of At the Tree condominium in uh, Rawai, Phuket, and special thanks to คุณลักษ์ and คุณช้าง
นี่นี่นี่เจ้าของมาแล้วลูก
<laughs> ตอนนี้นักดนตรีมาแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศงานที่นี่นะฮะ ครับ อันนี้จากกสิกรไทยนะครับ ใครเป็นลูกค้ากสิกรไทย แล้วก็ลูกค้าของ คอนโดนะครับ บรรยากาศจะเป็นแบบสบายๆนะครับ มีอาหารไทยอาหารญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้ขนมไทย แล้วก็อันนี้น่ารักที่สุดนะครับ
น่ารักที่สุดค่ะ
น้องๆที่ช่วยงานที่นี่ด้วยนะครับ มาที่มุมนี้จะเป็นโรตีนะครับผมโรตี แล้วก็ซูชิ โอเคครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอฝากอีกครั้งนะครับสำหรับโครงการ At the Tree คอนโดมิเนียมที่ราไวย์ภูเก็ตนะครับ สามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอทเดอะทรีภูเก็ต ดอท คอม นะครับ
จะไม่เจอพี่ละพี่รักพี่ช้างเหรอ มันจะอยู่ข้างใน